อ่าวันก่อนเนี่ยโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของใครที่กินยาเบาหวาน อยู่นะมันจะมีชื่อยาที่ทำให้เกิดตุ่มน้ำพองอ่ะหรือพิมพิกอยอ่ะที่ในแบบที่คุณวินัยไกรบุตรเป็นนั้นจะมีสองแบบจริงๆแล้วมันเกิดมาจากกระบวนการของการผลัดเซลล์มีปัญหาค่ะพอมันมีปัญหาปุ๊บของเก่าไม่ถูกผลัดออกไป ของใหม่ที่จะเกิดก็เกิดไม่ได้ทุกคนมันแทนที่ไม่ได้ซึ่งร่างกายจะมีกระบวนการเนี้ยกระบวนการที่เกิดขึ้นมาเพื่อเอามาเป็นสเต็มเซลล์สเต็มเซลล์คือเซลล์ตัวอ่อนในร่างกายมนุษย์เรามีเซลล์ตัวอ่อนมีสเต็มเซลล์ถูกผลิตที่ไขกระดูกนะคะเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดเนี่ยถูกผลิตที่ไขกระดูกเป็นสเต็มเซลล์แบบยังไม่จำเพาะเพื่อที่จะเอาไปเป็นเหมือนกับอวัยวะว่าเออเราจะเอาไปเป็นส่วนไหนของอวัยวะ ทีเนี้ยถ้าระบบเนี้ยมันเกิดเสื่อมเนาะเกิดเสียหายไอ้การผลัดเซลล์มันไม่ผลัดออกไปเรานึกภาพคนที่เป็นผิวหนังปุปุปะปะผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบเนี้ยมันเกิดจากการที่มันไม่มีการผลัดเซลล์ไปอะและไอ้เซลล์ที่เกิดใหม่ คือมันก็เกิดใหม่ไม่ได้